ท่าที่หนึ่ง แถวหน้ากระดานแถวเดี่ยว ผู้เรียกยืนตรง เหยียดแขนสองข้างเสมอไหล่ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน ท่าที่สอง แถวตอนหมู่ ผู้เรียกยืนตรงให้เหมาะสมกับในสนามแล้วจึงเรียกเข้าแถวตอนหมู่ ผู้เรียกเหยียดแขนสองข้างเสมอไหล่ นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน ท่าที่สาม แถวหน้ากระดานหมู่ปิดระยะ ผู้เรียกยืนตรง เหยียดแขนสองข้างและตั้งฉากเสมอไหล่ โดยแขนสองข้างนั้นจะตั้งฉากเข้าหากัน ท่าที่สี่ แถวครึ่งวงกลม โดยผู้เรียกจะต้องยืนตรง เหยียดแขนมาข้างหน้าทั้งสองข้าง นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน และนำแขนสองข้างนั้นมาประสานกันเป็นครึ่งวงกลมอย่างช้าๆ ท่าที่ห้า แถวรูปวงกลม โดยผู้เรียกจะต้องยืนตรงและเหยียดแขนข้างขวาไปข้างหลังและหมุนมาข้างหน้าให้เป็นรูปวงกลมอย่างช้าๆ โดยผู้เรียกจะต้องกำมือและหมุนไปข้างหลังมาข้างหน้าอย่างช้าๆให้เป็นรูปวงกลม